หลายครั้งคนไข้ที่ไม่มีฟันเลยมาสอบถามหรือปรึกษาทำรากเทียม แล้วทันตแพทย์ตอบกลับไปบอกว่าอยากใส่ฟันปลอมแบบติดแน่นหรือแบบถอดได้ คนไข้มักจะถามแล้วหมอคิดยังไงล่ะ ผมมีเคสตัวอย่างมาเล่าให้ฟังเคสหนึ่งครับ เป็นเคสคุณผู้หญิงอายุวัยใกล้ 70 สุขภาพแข็งแรงดี ริมฝีปากบนยุบเมื่อถอดฟันปลอมถอดได้ออก แต่ริมฝีปากล่างยื่นเพราะฟันหน้าล่างห่าง สุขภาพฟันล่างดีครับ เราเลยตัดสินใจจัดฟันเคลื่อนที่ฟันหน้าล่างเข้าข้างในเพื่อลดความอูมยื่นของรูปปากล่าง ส่วนฟันบนครับเราใช้ฝังรากเทียมแล้วปลูกกระดูก เพื่อเสริมความนูนของริมฝีปากบน เราเริ่มต้นเมื่อรากเทียมสมานด้วยการใช้ฟันปลอมติดแน่นฐานอะคริลิกให้คนไข้ลองใส่ดูก่อน เพื่อเช็คความอูมของรูปปาก แล้วก็สร้างการสบฟันรูปหน้าที่เหมาะสม ท้ายสุดครับ เมื่อผ่านการทดลองสัก 2-3 เดือน คนไข้พอใจกับฟันติดแน่น เราก็ได้รอยยิ้มใหม่สวยๆ กับเคสที่ไม่คิดว่าจะทำฟันปลอมแบบติดแน่นบนรากเทียมได้